นะครับ วันนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาหากระบองกันนะครับ เราไม่มีเวียกนะครับ
มันบ่มี เฮ้ย
เยอะใหญ่ โอ้ แม่มันเนี่ย
มันใส่ บัง
มือบัง มือบัง โอ้ย เป็นอยู่
เป็นเหี้ย ซุมมันเป็นเหี้ยอย่างเขา
เกือบบ่ได้
ไปเบิ่ง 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 เป็นอะไรเบิ่ง เอามาเบิ่งแน่ มาเบิ่งแน่ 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 มี
กูจับมือเดียว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มือผีก็ได้
เอา
กูจับมือเดียว กูมือเส้นกินนี่นะ มือเดียวเนาะ
หัวมันดิ
เอามือป้อนเข้าไปโลด จับกึบโลดเลย
บักใดได้นี่ บักนี้ได้เหรอ
เฮ้ย อึกอึก
ใส่แง่งมึงโดน
จับเอาไปนี่ ฮ้อน ฮ้อนนะวะ
บักนี่บักยังไงเนี่ย รายงานตัวด้วย
บักหี
หีเมียงบ่
โคตรเลย เอาหางขาดว่ะ ไม่รู้มันขาดอยู่แล้วฮะ
มันหนาหางทางจะดุนมั้ง
ฮะ
ฮะ
ฮะ คืออย่างหางจะดุน
ฮะ เว้ายังไง
หนึ่ง
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้ได้แล้วครับ เอา ตามึงดีแล้วบักห่านะ เฮ้ย เย็ด กระท่อมสุสาน พารถแต่งมาบูป่าขึ้นเบิ่งเลยมื้อนี้ฮะ โอ้ย โอ้ย เหี้ย ลืมเลย ใครลืมกระเป๋าไว้ที่นี่ เปิดดูอีกทีเจอฟอยล์ดูดมา ลองเปิดออกดู โอ้โห ยาบ้า แถมมีกัญชาอยู่เต็มกระเป๋า อู้สาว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 
วัวได้บอก
สาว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 
เฮ้ยไม่
สาวสาว
ไม่
มือไว้ ข้าตัวที ข้าตัวที
ไอ้เหี้ย
เบิ่งเอาโลดเอาเบิ่งเอาโลดมันนี่ครับเบิ่งเอาโลดเต็มที่
เอาภาษาอยู่ว่าวะ
อย่าเก๊กไอ้สัตว์อย่าเก๊ก
ไป
ไปแล้วลงแล้ว
มาลองครับ
เย็ด
แม่มึงตาย ไปเออไปกวน
มือสมังครับ
มาสอดใส่นี่
นี่ไปนี่เลี้ยวขวา
ไม่มีโชคกูเหลี่ยปันทีพญานาค
ลงไปเรื่อยๆเลี้ยวขวา ไปป่าซ่า
นี่คือตัวเดิมเท่าที่เราไปล่ามา มันยังเหลืออยู่นะครับ
แล่ก็ก่อนร่วมกันแก่
ผมนั่งซื้อกระทงไปป่าซ่าเลย บ่อยากเข้าป่าซ่าว่าบ่เคยไปเถื่อ
ไปแล้วครับเราฝาก
ลงไปเลี้ยวขวา
พนุนมด
นี่แหละนี่แหละ พอดอยู่ เมียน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  เขียวอยู่
ทำอะไรครับ
อ๋อกูยังหาบ่เห็นของขาดเลยว่ากูตอนกูว่าเห็นมีได้ขีดเขียวตัวใหญ่แบบก็จะมาหอดเหี่ยวใช่ไหม
ไม่พ่อผมนะ
อยู่ใส่เห็นแล้วฮอโจ
นี่นะ
เสือวะ
เอาดูล่ะจูขึ้นนี่ล่ะ ขึ้นเบิ่งไงล่ะ
บ่เห็นแม่
เออ
มันอยู่หน้านี่
เออย่างมาคือเห็นวะ
อยู่ระดับกูมันตาเทวดาอยู่แล้ว
หน้าเดี๋ยววะ แล้วมึงเอาดูบรรยายดูกัน มึงบรรยายดู
นะครับทำหน้าที่นะครับ
กูบอกหน้าเลย เป็นไง
หี
เอาละครับ ใจเย็นโจใจเย็นเห็นก่อน
ไปยิงข้าวขึ้นมาไหม ข้าหน่อยมา อะไรต้องแต่หมักมัก ขึ้นหลังคาเพื่อน
ไม่ได้บันไดก็มีเนี่ย
ถุย
คนที่ก้าวขึ้นหักน้องแม่ง
ว่ามันตรงนี้อีก
สภาพไอ้เหี้ยสภาพบันได สภาพบันได
มันเคยยิงกระป๋อมแน่
ไปใส่เอา
มันเคยยิง
ไปใส่
ไปหลอกซะก่อน
เด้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  จะโก้จะโก้แมงเอ้ย <laughs> ยังมาโคตรคือ มาขึ้นสูงกันวะฮะ เอา หิม ครับ คนทิ้งไม้ เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ถือบักโจ
ไปซอกตัวซอกตัวเอาไม่มาเอาไม่มา
ไม่อยู่ใส่ เออก็ไม่มา เร็ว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 
ย่อไปใส่แล้วอยู่ไหนอ๋อ อยู่ไหน จับเนี่ยสู มึงไปหาแม่มึงอย่างนะ ฮะ บ่หือ
ดูดู
คุบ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 
จะได้สุริยิงซ้ำ
เล่นเอาอีกละ
ว่า
นี่นะบักเคี้ยวตัวนะ เออไม่มา นะฮะเพิ่งนะ
เร็วเร็ว ร้อนแดดเอ้ยโจโจตากูโต
แล้ว
มันบัดมันบัดมันบัด
มันก็ว่าจับเอาเลย นะฮะตัวนะ
แง่งเนี่ยปะนี่
ตาย
เฉย
นาหนึ่งงามฮะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาดูกูร้องเนี่ย
เอาเลย
เฮ้ยใหญ่ว่ะเฮีย
ไม่อยากบ่ถือวะ
หรือวะ
เออ
โอ้ มันต่ำเนี่ย เอากูไปยิงครับมา
บนยิงเลยแหละกู
ได้แล้วนะ นี่
เขียวครับตัวนี้ครับ
บักเขียว
เขี่ยจอบไปใส่เดียว
ไข่อยู่ดิบ่
แม่งกูจะได้บักเคี้ยวไหนด้วย
มาเบิ่งใหม่ก็ได้เอารถมา
มันอยู่มัน
จ๊อบไปเอาแหง่งมาให้หน่อยนี่
เนี่ยแรกๆกูได้ยิงถือถ้าเบิ่งหลังๆไปมันเห็นแล้วมือนะ
โอ้แยงอยู่กับบักจ๊อบ เฮ้ยเขียวว่ะเฮียมานโชคมานใช้ลำหลอกร่ำรวยซับขอกซับพคุณ
เดียวเม็ดเดียว
กำนมผู้สาวกับโบแลน เออก็จ๊อบบักหักก่อนที่มันอกหัก เหรอ
เสือ
ลองหายขับปานมึงโทรมาหาตัวกูมึงนะ
มากูเนี่ยเอาบักขนุนมาน้ำเด้อ มากูเนี่ย
แต่กอลิมันบ่เป็นแบบนั้นนี่กอลิแบบไหน
กอลิมันยิ้ม
เออแล้วมันก็ยิ้มน้ำหัวมันหายความยิ้ม
แม่งมึงเบิ่งเอาเศร้าสำเดือมีว่าเวลาอัน ด่ากูเนาะ
บักก๊อบบักฮาจ๊อบมันหายแบบจับเจือแต่บักกอลิมันหายเรายิ้ม
มันหายมันยิ้ม
เออ
ให้เรามีความสุข
ลงไปเจ้า
กูเสียใจว่าเพื่อนนี่วะ ครับ
เอาค่าบ่ได้ลง
มันหย่ออยู่นี่เลย
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
มันเอาขึ้นนี่เอาไม้ทางนี่
ก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เด็กวัยรุ่น
ที่เราเดี๋ยวว่าดึงนะ
เด็กวัยรุ่นนะครับ เวลาว่าง มันแหครับมันแหมันแห มันแหครับพี่น้อง สูงแล้วขึ้นสูงแล้ว เห็นอยู่เห็นอยู่ยังเห็นอยู่ ค่อยๆ แหขนาดว่ะ กูดูกูดูกูดู กูแล้ว เดี๋ยวกูเบิ่งให้อยู่กูเบิ่งให้อยู่ ยังอยู่หมองเก่าค่อย เอ้า มันขึ้นสูงแล้วเฮ้ย เอ้ยกูดู เอ้ยอย่าปากอย่าปากอย่าปาก
มากระทุนมาดู ทูนแล้ว
เอ้ยกูบังกูบัง มากระทุนมาดู
นี่เห็นแล้วนี่ แม่งเอ้ยตีปากกู มากระทุนมาเนี่ย ผู้ได้ย่างผู้ พี่ เอาอันนั้นยิงเอา เห็นแล้วหมากกระทุนนะ เอานุมารีนี่ เห็นแล้ว นี่ เห็นอยู่แล้ว พี่ ข้างกูพี่ เอาไปไล่เห็นยัง เห็นอยู่
หยัดมัน
หยัด
พอใส่แล้ว
เอง
อันนี้
เฮ้ย หน้าโคตรดำอ่ะ โอ้ย ย่างรอเล่นเซยมอนะ โอ้ย เออ
เอาเร็วมาดิ เมื่อกี้เนี่ยมันถือข้างห่างมัน
หน่วยยัง
น้อยแม่งมันบ่ได้น้อยเด้
แจ่ดแล่ด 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 เอาตัวมัน
ตัวเรียบมันอยู่สัปดาห์
กะปอมบ้านนี่มันค่อยๆ ขึ้นนะ แต่กะปอมบ้านอากาศมันบินน่ะ
แสดงว่าดิ
มันบินคือจั่งนกอยู่ละ
ไม่พาคุณเร็ว
คุมตากู คุมตากู
บ่เห็นปะ
ไป
เซา
ถือหัวบักจ๊อบซ้ำ โอ้ย แต่มึงกูขาดวะ ไป ไป ไปบ่ได้ดอก
เซา เซา เฮ็ดยังจ๊อบ
กูหัดยิงเมื่อกี้ไหน
เพื่อ
นะครับ เป็นตอนนี้เราได้ประมาณ
จะแลดเงียบ
แม่งนี่เราเพิ่งอธิบายไหม
ห่อนทิพาย
มึงคิดไปถ่ายบ่วงอื่นอะไรก็ได้นั่นเป็นไรบ่วงดิ
นี่ นี่
ไม่ทอดไม่ทอด มึงกับบุปีให้กูเนี่ยเนาะ กูขึ้นมากันดี อยู่เลย กูพูดขึ้นมากูแขนมาหา
บ่มียังอะลบปะ ลบแรกมันไกลแล้วน้ำมันกูหน่อยน้ำ
มึงก็หน่อยพูด
เราพักหนาวไล่ไป
พอเดี๋ยวละ
ไม่อย่างห่วงนะ
ไข่ห่วง
นี่มึงห่วง
มันบ่มีกูขึ้นไปจนสุดแล้วนะ
เอามึงอาจจะตาบอดก็ได้เพราะว่า
ว้า แม่งก็ขี่รถไปแล้ว
กระเบื้องมีตา
ยักกูเห็นดิ
แม่งเสียดายวะ
เป็นยังที่สูบยา
ถ้าแต่กูยิงมัน
เงียน
สูบยาแล้วแก้เงี้ยตี
เหงา
ข้ามสูบแล้วมันแก้เงาอยู่
มันเขาไม่รัก
ไปดีกว่า
เน้นสาระหมอบนเน้นคลองจอง
ได้จากตัวแล้วมันเอาได้จากตัวแล้ว
80
80 ตัว
ดีกี่อะ80ละ เมาไอ้เหี้ยที่
มึงเคย
เมื่อนอนเมื่อนอน
เอาได้จากตัวแล้ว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 
30
30 ตัว
ไก่ อะไรเนี่ย
ไปยิงต่อไหม กกนี่นะวาง10 นาทีได้กกนี่ฮะ
เออ หมายถึงว่ากระปอม
บักมารีปีนเอามันยังบ่ได้อยู่
ไป ไป มอมหายตัวแม่ง
ให้ดู
เปลี่ยนมองครับท่านผู้ชมเพราะเราหาไม่เจอ วีเฮียส่งผมเนี่ย
เขาบ้าน
น้ำมันน่ะเบิดละ
อ๋อตั้งรักแล้ว
เขา
มันให้อยู่มันอยู่ผมให้มันอยู่ให้ผมด้วย
ล้างโกโก้นี่แหละกูมา
ถึกหมูนี่เบิ่งหมูน้ำนี่เอ้ย เมื่อย่างเมื่ออยู่แล้ว
อย่าบังไว้บักข้ามาลี
เออหมอมันเศร้าแดงเลยเพราะมันเห็นคุณแล้ววะ
เออ
มันจะพัง
นี่
ถึกไหม ถึกไหมแล้ววะ
ถึกไหม
กูก็เห็น
แม่งยิ่งถึงไม่หรือไปได้ไอ้เหี้ย
เพื่อนสเก็ตไม่เขาตามันนี่ว่าสรุปเลยซะ ตามันใหญ่อยู่บ่
นั่นแหละ มาแล้วเขามาเอื้อเรา ทางมาเอื้อเรา ป่าเข้าป่าฮะป่าเลย เอาไปเข้าป่าแล้ว เอา
เบิ่งหน้าบักฆาตกรเด้อ แล้วพวกนี้ก็ซุ่มล้อกินนี่ ล้อกินเลยสามคนนี่ ล้อกินเบิดเลย
บอกไป
กูก็มายิงซอยบ่ล่ะกูยิง
ยิงเหี้ยยังมึงยืนอยู่
กูขับรถ
เออ
กูบ่กล้ายิง
มาขอขูดเถอะ
ขูดกระป๋อม
ใช่ ฮะ
แม่เขาจะมาจอดขายหมู
มันนั่นมาจอบได้ยินว่าขายหนู
ยิงขายหนูเนาะ
ไม่เห็น
เลือดติดมือนะ
กลัวทำไมสัตว์
ฆาตกรของฮะ
ที่แดกเลยก็ได้
บ่ได้กินนะกูไม่ได้กินน้ำเด้อ
ไปหยามมึงเนี่ย
กูมากินมุกสวรรค์
กูบอกไปซื้อหมู
ก็ไปซื้อ
กูมากินนมเปรี้ยว
ก่อนกูเราไม่ได้กิน
ยาคูยาคู
เดี๋ยวอาหารกูมารับไปเมื่อละ
หาใช่บอกมึงที่เมื่อคนเดียว
ก็กูเมื่อคนเดียวเดี๋ยวท่านพ่อกูมารับไปเมื่อกูบอก
เป็นยังคือต้องขูด
เมื่อกับผู้บ่าว
กูบอกตึกกูไม่ได้หูจักเขาเจ้าหรอก
เป็นยังคือต้องขูด
เอามากินหน่อยมึงไม่กินข้าวเก็ตอ่ะ
เคยบ่ปาดหนังมันออก ลอกหนังมันนะ
ปาดหาพ่อ
ปะลอกหนังคือป่าฮะ
ไปซื้อเร็ว
มึงเคยเห็นอยู่จับ
บ่เคยกันกูว่าไปทุกทีมาละ
นี่เขาเรียกว่ารูอะไร
รูดัก
เขาเอิ้นฮีกับพอ
มันสูง
โอ้ย
รู้แต่
คือแต่ทานแม่มัน
เบิ่งเด้อคนแก่คนแก่กินเด้อยามหาบ่มาซอยเด้
มั่ว
ยามกินนี่ก่อน
บ่ได้ว่าอาหารแค่เอซอยซื้อ
อย่าไปหามันออกเป็นเมียเด้อครับบอกเลยเข้ามาเบิ่งนะ
เออบัดเว้าหันเบิ่งโลดกับบ่เครียดดอก กูอยากอายคนออกฮอดสื่อเว้าแนวนี้อ๋อ
ได้เบิด
นี่
มันออกแล้ว EP 2แล้วเรื่อง
กูฮอดบ่เคยกินเด้อโอ้กูฮอดบ่เคยกินเว้ากูฮอดบ่แอน อาหาร
ฮะ
เฮ้อ
แม่ม
มีกูละว่ามันบอกบ่แม่นมีกู
กูน่าถือกัน
เหมือนนาง
เขาเราบอกพิวเตือนนะด่ากูบ่วะ
เหมือนนางหีอีกิ่งเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
น่าเป็นตะกินดิ เอ้ยบักหาจอบบักหามารีเห็ดแม่งเป็นตะกิน
คือหัวใสดีแล้ววะ <laughs> พอดี
ใส่หลายๆผงชูรสนะ
แมงนี่
อยู่หัวโปก
กูบอกไว้เลยอ่ะหมูสวัสดิ์นี่
มีแต่คนอิ่ม
มาเรียกกูบอกใส่เบิร์ดรถวะ
ใส่เซมเบอร์รส
นี่ดิผงชูรส
ช่องบ่มีครับได้เขย่าเอาปานไก่เขย่าน้องมึง
มันจังนัว
ไม่ผมไม่กูว่าหยอกคือ
มึงก็หาถุงมานั่นแหละอ่านะ
เอ้ามันจังนัวอีหลีเด้อกูบ่ได้ตัวเด้
มือกับบัวล่าง
กูล่างเลยบอกคุยเมื่อกี้นี่
แขวกับเรื่องเหลือง ยิงแขวด้วยยิ้มด้วย
ความอร่อยมันอยู่ที่
อุ้ยฟันเหลืองเตอร์เลยอะ
เชฟมารีนะครับความอร่อยตอนนี้ไม่รู้มันจะไปเค็มหรือจะอร่อยนะฮะ
มักม่วงดิ ไปย้ำมักม่วง
ตอนนี้หมูสวรรค์ก็ กำลังเหลืองได้ที่เลยนะครับ
มาข่ายเห็นแก่กินอีหลี ย่ำหาบ่หาซอย
ดูนะครับ
ว่า
เว้ย
จะหัวแล้วดิมาขนาด
เขาคั่วก่อนหมูครับเอา
แม่กูดังดีปานหมาแม่งมึงอ่ะกูดังดีปานหมา
ก้อยกับ
มาถึงกูน้ำ
เปลือกเปลือกเอาออกเลยวะ
อ๋อ มาข่ายนี่ก็เห็นแก่กินคือกันนะ
เอาออกฮะ
แม่งมักม่วงอะยังอยู่คือเก่าอยู่กูเหงือกนะ
อุ้ย
ต่อเลยวะ
เหี้ยเหี้ยบ่ต้องใส่เกลือไผเว้าอีหลีรุ่นนี้ฮะ
เบิ้งแม่เบิ้งแม่
บ่ต้องแดก เดี๋ยวแต่บ่ต้องแดก
กินคือเก่ากูขับรถ
บ่ให้ครับกู
เด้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  เด้เด้เด้ แม่งตาย
ฟักเออไปผ่อนแก๊สเนาะ ผ่อนแก๊สแล้วนี่
มองหน้าหาพ่อมึงไงสัตว์
มึงมาผ่อนนะเดี๋ยวมือยุบออกฮะ
น้ำมือยุบออก
กูถ่ายมึงไงบักเวน
โอ้โห
คนลาวอ่ะ
สุดยอดเลยตัวติงเสื้อตัวอีลีมอ
กูว่าดิใส่
ยังย่อคือใบยานาง
เกลือใส่เกลือไปกับบ่มีผลเนาะตอนนี้ฮะ
น้ำปลาไม่ต้องใส่เอาออกเลยน้ำปลา ว่าซื้อ
แซ่บบ่แซ่บ
แม่งบ่กูล้างเลยยังวะ
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่มือมารี
วินแดดคือกูอยู่แล้วเอ้ากูถามแค่นั้นแล้ววินแดดอยู่แล้ว
เขากูทาไปทุงมีทุงอยู่แล้ว
กูเป็นวินเทจที่มึงเหมือนทรงผมลากไซส์มึงเลย
เงียบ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 
อันนี้ เอาจากหมากหมากเดียวนั่นแหละ
สวงแล้วเนาะ บ่สมได้
ขนมมึงอย่ายิ้มที่กูเขินว่ะ
ให้ล่อกินบักขนุนแล้ววันนี้
เจ้าไหนเขามาแข่งเองนี่
แม่ง เบื่อแล้วเบียร์อยากกินขนุนเนอะ
มาให้มาเย็ดมาเตีย
ฮะ แม่ก็เอิร์ก
เรื่องว่าเรื่องมันผ่านมันอะไรกันให้มันผ่านไปมันเป็นแค่อดีต
ถ้าเกิดว่ามึงซับมึงเจ้าของเนี่ยมึงดังอยู่ได้เว้ยเลย
กูบ่ได้โง่คือมึง
เฮ้ยแม่งดังเลยครับนี่ดังเลย
ดัง
ไอ้ควายโง่
แอมผ่าน
ดังยัง
บนหาเล่นเลย
เงียบเงียบปล่อยมันไปปล่อยมันไป
มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปจ้ะ
มึงคือจะข้ามปัญญามันทะแยงอยู่แล้ว
ยำให้แยง ยำทะแยงแสงทางโค้ง
ใจเย็นไม่รุ่น
เบิดโอ้ยังบ่เบิด
มึงมีดอกทุงนะ มือบอกมาลี่แหละ
แดกมือกูเอาบ่ต้องกินอย่างอื่น
ขี้หมูขึ้นลายแม่เนี่ย
เอีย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 
สั่งใส่อย่างงี้ซะวะ
ขาด
ตอนนั้นอีห้าไม้มันหายไปเลยมันบ้านแต่ใส่มาเดี๋ยวนี้นะ
เออว่ะมันบ่ได้มาเล่นน้ำฮอดดนเลย
เออมันพวกมาเถื่อแหล่เดี๋ยวนี้เอาจอบผีอ่ะ
มันเย็นกับ
เอ้า มึงเข้ามาอายกล้องไงนะ
ใช่แล้วข้าเพื่อเห็น
เดี๋ยวความหล่อกูมันออร่า
บอกมึงข้อกระเป๋าอยู่บนมือมึงบ่อายกอง
ตั้งแต่ขับรถแล้วแม่ง
เฮ้ยมาม่าไผ่วะ
โอ้ยสู้กับบซอยกูดิเนี่ย
แต่โดนเอิร์กมานะ
ตลอดกัน
เอาอีไม้ดิ
อันนี้ยังละเมอ
ว่าเขาว่าอยากกันยังนะ
นะครับนะครับ จำไม่พวก
เฮ้ยอย่าร้องเพลงกินเขา
โอ้ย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 
เบิ่งจำหนาเลยบอกด่ากินกินเลย
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ยเอาเลย
ฮีแม่งเลย
เอา
ไม่รู้น้ำทำ
ไปเอิ้นเขามาเห็นยัง
ไปแข่งกัน
เขาแข่งกันไหนมาทักก็ไป
ข้างมือดี
ดีแล้วแต่นี่เป็นสะพาน
รถมันเร็วมันไม่เป็นยังดอก
ทำแรงว่ะ
มันโต๊ะคุ้มนะระวังเขียวอย่างเดียว
ไม่ทำแรงว่ะ
มันจะแขวแล้ว
หนาเบื่อไปเบิด
ผมอยากย้อมนี่หล่นลงหันแต่มันมีแผลนี่นะ
ตั้งแต่ผมส่งมาเป็น
สุดท้ายวิดีโอย้ำใดเนี่ยไม่ได้ผมว่าอะไร
น้ำมัน40เลยสัว
ทำละแอกดีบริกินได้เขาเลย
กินแบบบนสนกล้องกูเลย
กูมองเห็น
ก็แหวกเขามาวันนี้แล้วก็แบ่งปัน
เอาก็อีก
ความเหนือนะ
ไม่เหรอ
ยำก้นคือกัน
ส่งให้พี่ไม่เลย